สวัสดีครับพี่น้องเจอกันคือเก่าครับกับ channel เฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง หลังจากมื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งหยังพี่น้องมาเบิ่งนี่เจอเจอสมาคมว่าวเขาเจ้าครับพี่น้อง ผมก็เลยแวะพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยเนาะครับเพราะว่าไปดักปลาซิวบ่บ่ได้ดักเลยพี่น้องเพราะว่าน้ำมันขุ่นครับก็เลยมาเจอว่าวนี่ครับมีหลายว่าวหลายอันเนาะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศแล้วก็ไปติดตามกันพี่น้องว่ามีว่าวหยังแน่เนาะครับเพิ่นออกมาเป็นสิบเลยพี่น้องเป็นยี่สิบโตเลยครับสมาคมเล่นว่าวเขาเจ้าเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผมลุยเลยครับ นี่ครับว่าว เต็มรถเลยพี่น้องนี่โอ้รุ่นนี้มีรุ่นอย่างเนี้ยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตท่านอาจารย์เพิ่น
นั่นแหละ หาไอ้เทปพันไว้แน่นๆอีกหน่อยนึง
อ๋ออันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นพลาสติกครับ
พลาสติก
ใบพลาสติก
เออ เรามาขูดเอาใช่ไหม
ครับ
ขูดให้มันบางใช่ไหม
ก็นั่นแหละครับ
ธนูว่าว
<laughs>
อ๋ออันนั้นเป็นเป็นเหล็กเหรอ่ะ
เอา ก็ได้ขึ้นแล้วนี่ตอนเนี้ย
นี่ไม่ใช่ก็แบบเดียวนะ
รู้แล้วว่าขึ้นแล้วใช่เปล่า ลมแรงขึ้นแล้ว
จะทำไม่เป็นชั่งน้ำหนักไม่ได้เนี่ยไม่อยู่นะนี่เนาะขึ้นไม่ขึ้นแล้วเนาะ
น้ำหนักไม่เท่ากันก็ไม่ขึ้นนะ
เนี่ย
ต้องแต่งเป็นนะครับ
อืม
ไม่ขึ้นแล้วต้องแต่งเป็นนะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เอา
<laughs> อ่าสุดยอด น้องฮาร์ดอยากได้ป่ะ นี่มันต้องวิ่งไม่ต้องไปวิ่งแล้วเนี่ยน้องฮาร์ดนี่ไม่ต้องวิ่งแล้วนี่ หย่อนเลย
ลมลานหมดแล้วแต่ลงข้างบนมันยังพอมี ว่าวที่นี่เล่นว่าวไม่มีหางกันครับ
เออ
เล่น
เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
อันนี้จุฬากับนก
จุฬากับนกอืม
อันอันนี้นก
เนี่ยนก
อันนี้นกอัน
ที่ขึ้นอยู่เนี่ยนก
อ๋อ
อันนี้นก
เนี่ยแบบเนี้ย
อันนี้จุฬาอันนี้นก
เนี่ยอันนี้แบบเนี้ยนกเนี่ยที่ขึ้นขึ้นอยู่อย่างนี้ตัวเขียวนี่จุฬาครับ
อ๋อ ตัวเขียวจุฬา
อ๋อไม่ครับทำเล่นกัน
ชอบชอบก็เลยทำเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เป็นสมาคมเลยเนาะเยอะ
เยอะ
เป็นสิบเลยมั้งเนี่ย
มีคนมาซื้อเขาก็ขาย
ตัวเต็มเต็มเป็นสิบอะ
บางคนก็มาขอซื้อนี่แหละครับอันนี้ก็ซื้อไปตัวหนึ่ง
อ๋อ ซื้อขายตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
แล้วแล้วแต่ไซส์นะ
อ๋อ
ตัวละพัน
อย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับตัวเท่าไหร่เนี่ย
พันกว่า พวกนี้น่าจะตัวละพันกว่าบาทพันห้าพันสองพันสามพันหนึ่ง
อ๋อ โอ้ไม่ได้ถูกๆเนาะ
มัน
มันก็ทำยากด้วยเนาะ
มันทำยากครับกว่าว่าจะขึ้น
ทำยาก
อันนี้เป็นเหล็กด้วยนะเนี่ย
มันเป็นไฟเบอร์ครับ
เพราะ อะไรมา
ไฟเบอร์
ไม่ใช่เหล็กไม่ไม่ใช่เหล็ก
มันไม่มีหางด้วย
อ๋อไฟเบอร์มันกับคันในเบ็ดนะเนาะ
ก็ไม่มีหาง
<coughs> ใช่ใช่
คล้ายๆปลายเบ็ดทำเบ็ดนะ
ตัวนี้เขาลงทุนหลายร้อยนะเด็กเขาซื้อมาน่าจะ
อืม
สี่ห้าร้อยเห็นเขาบอก <laughs> ลงทุนทำตัวใหญ่สักตัวก็ว่าสั่งไฟเบอร์มาทำเลย
เออ อ๋
ผมเล่าเหล่าไม้วับนั่นนะคนละ
<laughs>
โอ้โห
ไฟเบอร์ไฟเบอร์
เห็นไหม
มันปีกทำนั่น
เนี่ยไฟเบอร์
เฮ้ยมันคันเบ็ดนี่
นั่นแหละ
มันเบียดกันนะ
เออมัน
ล้วน
คันเบ็ด
ก็คันเบ็ด
เลยเนี่ยคันเบ็ดเนี่ย
อืม
เออ
ตัวเนี่ย
มีนั้นตัวนั้นเลย
ใช้ใครใช้มันคัน
คันตันป่ะเถอะคัน
เขา
คันเบ็ด
ตันยิงคันตันยิงนักเลย
ยอง
เออเออ
ลองตัวใหญ่ไงมันก็ขึ้นดีนะ
อ๋อนี่เขาได้ถอดตัวได้เนี่ย
อ๋อ
ใช่
พอได้พอได้
บ้า
อ๋อไอ้นี่ตูดต่างหากนะ
อันนี้ตูดตัวนี้อันเนี้ย
อ๋อตูด
ครับมันใหญ่มันใหญ่ฮะ
อันเนี้ยตูดตัวนี้
อันนี้ตัวตัวใหญ่
อ๋อมันใหญ่ต้องมีตูด
นี่ ใช่ครับเนี่ย
อันนี้เรียกว่ากบ
อ๋อต้องเสียบตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันเขาทำไว้ในเสียบไว้
อ๋อนี่ตูดครับตูด
มันก็จะเป็นตูด
เดี๋ยวเราปล่อยค่อยเราเอานี้เสียบนี่
ใช่ใช่
อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยว อันนี้เพิ่งเอาลงนะครับ ตัวเนี้ยเพิ่งเอาลงเหรอ
ตัวนั้นเขา
ไม่ได้ขึ้น
ยัง
อ๋อยังไม่ขึ้น
ยังไม่ได้เช็ดเขาทำมาใหม่
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเอามาลองใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่แต่ไม่จังไม่ปล่อย
นี่ถ้าลมแรง ถ้าลมไม่ดีดังอู้ว่าไปไงเนี่ยเงี้ยเงี้ยไงลมมันเบา
อ๋อ ถ้ายิ่งคืนนี้ยิ่งได้ได้ยินไกลเนาะ
โอ้ยกลางคืนก็หลาย
ครับไกล
เออเพราะเพราะว่ามันเพราะว่ามันขึ้นสูงอ่ะ
เป็นกิโลครับสี่ห้าโลได้
ขอถ่ายหน่อยนะครับดูวิธีลงครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับมาดูวิธีการเอาว่าวลงครับเนี่ย ไอตัวตัวตัวนกใช่ไหม อันนี้ว่าวนกครับกำลังลงครับ นี่ครับ สนามแข่งไม่ใช่แข่งนะครับคือสมาคมเนาะ เป็นสมาคมเป็นสิบเลยครับเนี่ยครับเป็นสิบเลย ชอบเป้ากันยังไงลงแล้ว เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับ กำลังสาวลงอยู่ ขึ้นขึ้นก็สาวลงก็สาวครับอาจารย์เวลาทำนี่ทำยากไหมครับ
ก็ยากครับ
ยากเนาะต้องต้องต้องชั่งน้ำหนักต้องชั่งอะไรใช่ไหม
ครับ ต้องชั่งครับ
อ๋อ
ไม่งั้นมันขึ้นไม่ตรง <laughs> เอียง
อ๋อขึ้นไม่ตรงเอียงเราปล่อยเชือกนี่สุดๆนี่ประมาณกิโลเนี่ยเชือก
เชือกก็ประมาณ ก็ประมาณปล่อยประมาณสองร้อยเมตรอะ
อ๋อสองร้อยเมตร
สองร้อยสอง
สองไม้สองร้อยเมตรนี่ก็ติดลมบนแล้วใช่ไหม
ใช่ก็ก็ติดแล้ว
อ๋อ เนี่ยเราดูอยู่ข้างล่างเหมือนลมไม่แรงเนาะแต่อยู่ข้างบนนี่น่าจะแรง
ข้างบนมีลม
ข้างบนน่าจะแรง เล่นมานานหรือยังครับเนี่ย
ก็นานแล้วครับ
ฮะ
มามีลมก็จะมาเล่นกัน
อ๋อ นี่ก็เป็นกีฬาอีกแบบหนึ่งครับ
เหมือนออกกำลังกายอ่ะ
ปีนี้ปีนี้เขามีการจัดแข่งไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยอันนี้นกไหม
ก็ว่านกเหมือน
ก็นกครับ
แล้วนกนกมันตัวนี้ใช่ไหม
เหมือนกัน
ขนาดเดียวกันไหม
ของผมจะใหญ่กว่า
ในเม็ดสี่ตัวนู้นเม็ดแปด
อ๋อ อืมนี่เม็ดสี่เม็ดแปด เดี๋ยว ความกว้างตัวนี้ใช่ไหมที่เขา
ก็
อันนี้ประมาณ
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบอืม เฮ้ยเราดูอย่างนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะอยู่นะข้างบนได้ <laughs> มันดูดูอันนี้ก็เป็นเป็นคล้ายๆมันหนักๆอ่ะ เนาะแล้วลมไอ้ตัวนี้ก็ไม่ค่อยไม่น่าเยอะอ่ะมันจะอยู่ได้เนาะ อืม สุดยอดครับ ถ้าฝีมือไม่ดีจริงๆก็เอามาทำไม่ได้นะครับ <laughs> นี่ครับสมาคม
นี่อาจารย์ใหญ่ประจำสนามครับ
อ๋อนี่อาจารย์ยำสนาม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยว่า
อาจารย์แต่งไม่ขึ้นก็รื้ออย่างเดียว
อ่า เวลาแล้ว <laughs> เวลาแต่งต้องมีการมาแต่งใช่ไหมแต่งหน้างานอีกรอบ แล้วก็มาดูหย่อนหย่อนดูแล้วก็แต่งหน้างานอีกรอบ
ต้องแต่ง ว่าวไม่ใช่ว่าทำแล้วขึ้นเลยอ่ะต้องมาเทสแต่ง
อ๋อ เออ อืม เราต้องใจเย็นๆเนาะทำไอ้นี่เนาะ
ใจเย็น
เนี่ยเวลาทำไอ้เนี่ยผมว่าผมผมว่าน่าจะทำยากอะ่ะเนี่ย
ฝีมือครับ อันนี้อันนี้ก็ใช่ครับ
นี่เขาเรียกเรียกอะไรนะ
มันเป็นงานฝีมืออ่ะพวกนี้
อืมธนูธนูว่าวเนาะ
ครับสนุก
เนี่ยครับผมว่าน่าจะทำยาก เนี่ยต้อง ถ้าต้องถ้ามันไม่ได้ก็ไม่มีเสียงเนี่ยครับที่มันเสียงเราได้ยินเสียงก็น่าจะเป็นเสียงตัวเนี่ยธนูว่าว นี่ครับ <laughs> น้องฮัทเห็นไหมตาบอกแล้วว่าตรงนี้มันมีว่าวเยอะ
มีลมมาเล่นกันทุกวันแหละครับตรงนี้
อ๋อ สองร้อยเมตรใช่ไหม
ประมาณสองร้อยเมตรปล่อยกันอ่ะ
ครับเนี่ยสองร้อยเมตรต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องดึงเชือกลงต้องเอาลงเนี่ยต้องใช้เวลานี่ครับนะครับเคยเอาไว้ตอนคืนไหม
ไม่ครับ
เออ
เล่นเสร็จเล่นมืดจะกลับ
อ๋อ
เขาไม่บ้านอยู่ใกล้ๆครับถ้าอยู่ใกล้ๆก็ปล่อยครับ
เออ มีมีมีหลุดไหม เราเราเล่นอย่างเงี้ยมีหลุดไหม
มี
มีก็
เชือกเชือกหลุดเชือกขาดอย่างเงี้ย
บางทีมันก็ตัดกัน
ใช่มันว่าวมันเป๋ไปตัดเชือกกันก็
บางที
อ๋อ
ลอยแล้วก็ตามเก็บ
ตามเก็บโอ้สองร้อยเมตรนี่ไกลนะ
ไกล
<laughs> นี่ดูครับคอยดูเวลานี้จะลงแล้วครับเนี่ยจะลงแล้ว <laughs> เออดีครับเวลาลงก็ต้องพิถีพิถันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะดึงลงเฉยๆนะครับมาดูเวลาลง เออบรรยากาศการเล่นว่าวครับ ลงแล้วลงแล้ว ปุ๊บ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  ตึ๊บเออลงได้นิ่มมาก <laughs> ลงได้นิ่มมาก อืม เคยต้องได้ทำขายมีคนมาซื้อไหมอาจารย์
มีครับก็มีใครบางทีมาเล่นเล่นเขาก็มาซื้อ
อ๋อ
มาซื้อก็
แล้วปล่อย ตัวเท่าไหร่ครับเวลาปล่อย เวลาปล่อยออกนะ
ปล่อยออกผมก็ตัวพันสองถึงพันห้า
อ๋อพันสองหรือพันห้า อ๋อเนี่ยครับเพื่อนๆถ้าใครที่ชอบเล่นว่าวนะครับถ้าอยากเล่นแบบว่าวนกหรือหรือพวกว่าวมันมันมีมันมีนกกับอะไรอาจารย์
นกก็มีจุฬา
อ๋อมีนกกับจุฬาครับ
ก็มีบางพวง
มีนกกับจุฬา นี่ครับขนาดขนาดเท่าไหร่อาจารย์ที่ว่าพันห้าพันสองเนี่ย
ห้าพันสองก็ประมาณ เมตรห้า
อ๋อเมตรห้า
ครับ
เมตรห้าสิบ เดี๋ยวตัวนี้อย่างตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้เท่าไหร่ประมาณ
อันนี้เมตรแปด
เมตรแปดอันนี้จะสองพันได้ไหม
ครับ
อ๋อ อันนี้รุ่นถอดตูดไม่ได้เนาะ
ถอดสูตรไม่ได้
นี่ครับที่เสียงที่เราได้ยิน ธนูว่าวนี่ครับเนี่ยที่เราได้ยินเสียง สุดยอดเลยน้องห้าได้ไหม <laughs> สองพันนะเนี่ย
จะมีอีกแบบอยู่ในรถวงเดือนเนี่ย
<laughs> โอ้วงเดือนแล้วเราไปดูว่าวงเดือนครับ
อ่าได้ได้
ครับ ไปดูว่าวงเดือนกัน เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาดูไปดูการเล่นว่าวกันเพราะว่าหน้านี้ก็หน้าเล่นว่าวนะ นะครับอยู่ข้างบนยังมีอยู่ประมาณ สี่ห้าตัวยังเล่นอยู่ข้างบนเลย อันนี้กำลังลงมาแล้ว รวมๆแล้วเป็นยี่สิบอ่ะเกือบยี่สิบอ่ะ เราเล่นเป็นสมาคมว่าวเขาเลย
หางพอกันเลยเนี่ยเอายาว เออเป็นทรงเดียวเลย
เอ้ยมาดูวงเดือนครับ
นี่มันก็มันออกจากวงเดือนเลยแล้ว
อ๋อ โอ้นี่สวยมากเลยเนี่ย เนี่ยสวยวงเดือน <laughs> นี่ครับว่าวงเดือน นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ วงครึ่งเสี้ยวครึ่งเสี้ยวพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
อ๋อ หกเมตรแปด นี่มันว่าวใหญ่กว่ากันนะเออ
นะครับ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เออ สุดยอด อันนี้เขาเรียกว่าวงเดือนครับ นี่ว่าวงเดือน อันนี้ว่าวนก อันนี้ว่าวนก ถ้าถ้ามี เอฟ ซี สนใจอันนี้มันจะประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าถ้าถ้าราคา
ราคาสองพันแหละเท่ากันอันนี้ก็เมตรแปดเหมือนกัน
สองพันเนาะ อ๋อเมตรแปดสิบเหมือนกันครับสองพันก็ตกสองพัน นะครับโอ้โห นี่ทำไม่ใช่ง่ายๆนะ
งานฝีมือ
งานฝีมือครับเป็นงานฝีมืองานละเอียดอ่อน
<laughs>
นี่ สุดยอด <laughs> เราใช้เวลาทำนานไหมครับแต่ละอันตัว
ก็นานก็ถ้าทำ
ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆอ่ะ
ตั้งใจครับประมาณสามวัน
สามวันตัว
ครับ
อืม
มาห้องแหละห้องเขาก็หาง
สามวันตัว
สามวันได้โครงแปะอีกประมาณครึ่งวันเนี่ย
อ๋อ แล้วนี่เขาเรียกอะไรครับนี่ที่เอามาทำเป็นพยางค์หรือว่าอะไร
พยาง
พยางค์
มันจะมีพยางกับผ้าล่ม สองอย่างที่ทำได้นะ
อ๋อ ไอ้ร่มกับพยางค์นี่ตัวไหนขึ้นดี
มันก็เท่ากันแหละแต่ผ้าล่มมันจะต้นทุนมันจะจะสูงหน่อย
อ๋อ อ๋อต้นทุน
ก็อันเนี้ยข้างล่างเนี่ยผ้าล่มเนี่ย
อ๋ออันนี้ร่มเนาะ
เนี่ยข้างล่างอะผ้าล่ม
อันนี้นี่พยางค์เนาะ
เออพยาง
อันนี้พยางค์นี่พระร่มครับ
อืม
ลมจะรู้สึกหนาๆกว่าหนักกว่าเนาะ
ครับ อารมณ์จะหนักไปหน่อย
อ๋อเอามาถ่วงตูดเนาะ
ครับ
อืม สุดยอด <laughs> ขึ้นหน้าตี <laughs> อันนี้อันนี้ก็นกเนาะหรืออะไรเนี่ย
นกครับ
อ๋อนี่ก็ว่า
อันนี้นกทรงใต้ครับนก
นกอ๋อ นี่นกของใต้
ครับนกทรงใต้นกทรงปากพนังครับ
นกของใต้ฝาผนังอันนี้มันเท่าไหร่ครับเม็ดเม็ดยี่อะ
เอ่อปีกมันถ้าเกิดนับที่ปีกก็ร้อยสี่ร้อยสี่สิบไม่ถึงร้อยสี่สิบร้อยสามแปดครับ
อ๋อ
มันหมดไม้พอดี
อันนี้เพิ่งลงเลยใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ครับ <laughs> ขอบคุณครับ อ้าวอันนี้ยังไม่ลงอ่ะเอาค้างคืนเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ข้างอ่ะลง
<laughs>
ข้างให้เดี๋ยวอันตรายรถ
อันตรายรถ ตอนนี้ยังเหลืออยู่ข้างบนอยู่ กี่ตัวสอง สองหรือตัวเดียว
อาจารย์ลองเล่นดูดูเชือกอาจารย์จะติดใจ
ยังไม่ร้องอ่ะ
แค่นี้แหละ
อืม
ตรงเพี้ยเลย
อืม
อันนี้เชือกก็ประมาณเดียวกันเนาะสองสองสองเมตรสองร้อยเมตรอ่ะ
เกินครับอันนี้น่าจะสี่ร้อยกว่าครับ
อันนี้เกิน อ๋อ แล้วแต่เราจะใช้ใช่ไหมแล้วแต่เราจะเอาขึ้น
ใช่ครับแล้วแล้วแต่ว่าเราเราจะแต่ว่ามันต้องเผื่อยาวไว้เพราะว่าบางทีลมมันอยู่สูงเนี่ยครับเราก็ต้อง
อืม
ให้มันขึ้นสูงเข้าไว้
อืม
แล้วไอ้พวกว่าวไม่มีหางครับเวลามันปล่อยชุดตอนแรกมันต้องปล่อยยาว
อ๋อให้มันติดตัวก่อนได้ไหม
มันมันมีรัศมีแบบเหมือนว่าเราขึ้นมันจะมีรัศมีโฉบของมันนะครับถ้าเกิดเราเชือกเราไม่พ้นรัศมีมันมันก็จะทิ่มดินอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
อืม มันหาเล่นไม่ได้หรอกอันนี้มันต้องผู้ใหญ่อ่ะ
ชอบอะครับ
มันมันไม่มันไม่หนักหรอก
<laughs> เออ ชอบดูได้ยินเสียงก็บอกชอบดู
มันหนักมันไม่หนักหรอกแต่ว่า เด็กมันไม่เข้าใจเล่น
เออ มันมันต้อง
อันตรายก็เชือกนี่แหละพันถ้าพันคอมีซิดอ่ะ
เออ ครับ
ไม่ได้เฮ้ย
หมด
<laughs>
หมดเลย
มึงกินกันจนแห้งวะ
อันนี้ก็กีฬาเนาะ
อ้าวลืม
ไอ้นี่เว้ย
นกครับ
เดี๋ยวคืนนี้ไป
อ๋อนกอ่ะ
นกครับ
เก็บใบก่อน
นกครับ
อ๋ออันนี้นกเขียว
นกเขียวครับ
นกเขียวนกเขียว
เราไปชักไปเปล่าน่ะ
เปล่าอ่ะ
เอ๊ะเป็นนะ
ที่เขาเก็บออกไว้ไงเออเห็น
รวมๆแล้วมีคนละสี่ห้าตัวอะไรอย่างนั้นเนี่ยเนาะ มาเล่นนี่นะ <laughs> ไม่ใช่มีคนเดียวคนละตัวนั่นเนี่ย
น่าจะเกินนะครับบางคนสี่ห้าตัว
เออ สี่ห้าตัวเลย แต่ละคนมาสี่ห้าตัวเลย
ต่อไปมีหางเล่นไม่ได้แล้ว
เออ
โอ้โหยังมีหางอยู่เยอะอ่ะ
แต่ แต่ก่อนนี้มีแต่หางเนาะ
ใช่ฮะ
แต่ก่อนแต่ทุกทุกวันนี้ไม่ไม่มีหางเล่นแบบไม่มีหาง
แล้วก็พัฒ ใช่มันพัฒนามา
ตอนนี้มันไม่ได้มีหางตอนลมแรงจะเล่นมีหาง
อ๋อ
ที่เจ็ดกว่าเนี่ย
ถ้าถ้าลมถ้าลมมันมันแรงนี่ต้องเอาเอาพวกหางมันจะดีกว่าใช่ไหม
ใช่
อืม
มันแล้วแต่ลมเราเล่นลมอะไรเงี้ยครับ
หน้าหน้าหน้าไหนที่เราต้องเล่นว่าวว่าวหางมีไหมมีแบบมันเป็นหน้าไหม
หน้าไอ้นี่หน้าลงเบ้าลงกระจัดอ่ะ
หน้าหน้าลมว่าแรงแรงลงจัดนะครับตอนเดือนธันวาครับช่วงธันวาพฤศจิกาธันวา
ต้น ต้นลมเนาะต้นหนาวต้นหนาวเนาะ
ใช่ครับ
พวกนี้ต้องเล่นว่าวหางใช่ไหม
ใช่จะเล่นหนัก
อ๋อ
ถ้าดุยมันจะทำสีได้มากกว่านี้ครับเนี่ยครับจะทำสีได้แบบนี้
ว่ากูอยู่ในรถที่สี่ตัว
อ๋อ
นะครับดุยจะทำสีลวดลายได้
เออเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าดุย
ว่าลงหมดละ
ครับอันนี้ด้วยดุยด้วยดุยจันเนี่ยครับ
ดุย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 
ด้วยดุยมันก็มีหลายทรงนะครับ
อ๋ออ่าดุยดุย
ไม่เอาแล้ว
อืม
ครับดุยมันก็มีหลายทรงนะครับ
อืม
มันจะเล่นลวด
วันนี้ไม่ได้เอามาเนาะ
ไม่ได้เอามามันจะมีลวดลายของมัน
อ่าอ่า
นั่นเลยครับ
โอ้ ขอบคุณมากครับ <laughs> ที่ให้ความรู้ <laughs> นี่ครับสมาคม ว่าวจันทบุรีครับ
ตัวตัวเมียมั้งนี่ตัวเมียตัวผู้แล้ว
นี่ นี่
แต่ปีกเป็นชนติดเลยนะ
อืมแต่ละคนนี่สามสี่ตัวเลย
อันนี้อันนี้เยอะ ชอบปะครับ
<laughs> ชอบชอบ
ก็ไม่ชอบจะมาเลยนะไม่ชอบเอาแล้วว่า
อืม อ่ากลับแล้วขอบคุณมากนะครับครับผม
ครับ
ครับผม มื้อนี้ก็ได้มาพ้อบรรยากาศการเล่นว่าวพี่น้องการ สมาคมว่าวเขาเจ้าเนาะผมก็พอดีผมไปใส่ปลาซิวแล้วมันน้ำคุณพี่น้องพอดีเขาเจ้าลงป่าแล้วน้ำคุณใส่บ่ได้ นะครับบ่มีเปลี่ยนบรรยากาศครับมื้อนี้ก็เลยพา เอฟ ซี มา เบิ่งเขาเจ้าย้อนมาเจ้าย้อนบาวพี่น้องเล่นว่าวสมาคมจันทบุรีครับขอบคุณ เอฟ ซี เก่าครับผมคลิปนี้ก็ขันรายการจังน้อยเนาะลูกพี่น้องครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กันคือเก่าครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้า